Check them sound right, boy.
8 องศา
กินทุกอย่างนะจ๊ะ
กินทุกอย่างเลยค่ะ
ตรงห้องน้ำไม่มีเลยเอ๊ะไม่ถึง ไม่
อร่อยอ่ะ
อร่อย
ฟันแตกแล้ววะ
เลิศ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 
แล้วแบบมัน
ปลาตั้งเกิด
ไอโฟนเมื่อกี้ว่า ตื่นกี่โมง หนาวอ่ะหนาวอ่ะได้อาบน้ำไหมเออ
ขอตัดจบเลยค่ะ
ไปจ้าเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานเที่ยวกัน Let's go
It sound right, boy.
ยังไม่ทันจะไปไหนเลย แทน
ไปแล้ว
โซ่หลุด ถ้าใส่เป็นนะ เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า ถึงจุดแวะพักแรกกันแล้วจ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ผา หมากดูกนะครับ ปั่นจักรยานมาประมาณ 2 กิโล จากจุดกลางเต็นท์ ผาจำศีลนะครับ ใครชอบนอนก็มาผา
ว้าว
ดูท่านี้เลยทุกคน
เออ สวยจริง หาดนาน้อยค่ะ อะไรอ่ะ อี ไม่เอา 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 ผานาน้อย
ผาตาน้อย
ผานาน้อย
ผานาน้อยอุ้ยผิดไป ผานาน้อยค่ะ ดูเลยค่ะ เหนื่อยมากค่ะขวาปั่นจะมาถึง ดูวิวดูวิว
เดี๋ยว
สวยสุด ไม่เธอแต่ว่า
โอเค
กลัวเธอ
เธอดึงเราไว้เราก็โอเคแล้ว
สวย
แล้วก็มาถึงจุด checkpoint ที่ 4ผาเหยียบเมฆนะคะ อีแบง panic มาก บิ๋ม ถึงเวลารีวิวมื้อกลางวันแล้วค่ะ
ชิมส้มตำนะครับบนภู
อันนี้คือส้มตำอะไรครับบอกก่อน
อ๋อปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้า ปูปลาร้าบนดอยโคตรฟินอ่ะ
ฟิน
รสชาติ
เผ็ดกำลังดี
แซ่บไหม
แซ่บแซ่บมาก
ไอ้ไผ่
กูจะดีทุกอย่างไม่ได้ปะวะ เฮ้ยมันดีมันดี
ไปจ้า
ไม่ได้อ่ะ
Enjoy eating
เรียบร้อยตอบรับ
รสชาติเข้มข้นมาก ดี ดำเนินรายการตอนไหนคะ
พูดอะไรไปแล้วมั้ง
ยังไม่ได้พูดเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงผาแดงกันแล้วครับ ซึ่งเมื่อกี้เราก็ปั่นจากจุดที่เราพักกินข้าวกันมาก็ประมาณ 1 กิโลเมตรได้ ตอนนี้ก็รอเพื่อนมาแล้วเหลืออีกผาหนึ่งผาสุดท้ายคือผาลมสักนะครับ ก็ถัดจากนี้ประมาณ 4 กิโลครับ เราไปดูวิวที่ผานี้กันดีกว่าครับ
ให้ฟ้าให้ฟ้า ไม่ไหวให้กู แสบ
ตอนนี้พวกเรามาถึงผาลมสักกันแล้วนะครับผม ที่ที่ไกลที่สุดตั้งแต่เราปั่นมาจากเต็นท์ตอนนี้นั่งพักกันก่อนแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเดินเข้าไปข้างในนี่มันจะมีแถวๆนี้เขาจะมีร้านค้าร้านข้าว มีหลายร้านเลย จักรยานของเราจอดอยู่ตรงนี้เป็นไงจอดเป็นระเบียบมากนะดู ออกมาหาย
ฮัลโหล
นู่นนู่นดูลิงยักษ์อยู่ข้างบน
ลิงยักษ์
เขาไปเปล่ากัน
เพราะว่า อากาศดีครับที่นี่ มาแล้วต้องขึ้นให้สูงที่สุดเราถึงจะมองเห็นทุกอย่างครับ
โห ไปแล้วเดี๋ยวเราก็
โอเคเดี๋ยวเรากินน้ำนั่งพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปที่ผาลมสักกันครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ผาลมสักค่ะ เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะ ได้ดูหรือเปล่า
ดู ฝนฟ้าอากาศก่อน
หลังจากที่เราได้ไปปั่นจักรยานกลับกันมา ไปดูอะไรนะ ที่จะไปเฝ้าดูพระอาทิตย์ตกดินก็
เฝ้าอย่างเดียวนะ
เฝ้าอย่างเดียวแต่ว่าไม่ตก
ตกแต่ว่าโดนบัง แล้วก็มาถึง
กลับมาอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วก็ signature ของภูกระดึงที่ทุกคนเขาจะพูดถึงกันก็คือหมูกระทะ
ไม่ใช่ผาลมสักเหรอ
ไม่
นี่เหรอ
เนี่ยไก่กระทะเนี่ย
โอ้โหอย่างนี้ก็ได้ปะแล้วผู้สนับสนุนหลักของพวกเรานะครับ จักรยานเต็นท์คุณอาเทิร์ครับผม
แล้วก็หมูกระทะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ผมกิน5ชุดนะอ้างไหว
นี่ด้วยนี่ด้วยนะครับ
นี่ด้วย
นี่ด้วยนะ
ทุกอย่างเลยค่ะจ้ากินกันให้อร่อย
ดูเตานี้นะแล้วไปดูเตานู้น
ตอนนี้ไม่ค่อยมี
ดูเตานี้แล้วไปดูเตานู้น
โหกินเข้าไปคำแรกค่ะ
ไม่ต้องแปลกใจนะเตานี้เตามุสลิมมันจะไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่
ไปลาวมา15 วันน่ะ
นุ่ม
หมู
ทุกวันแล้วชุ่มฉ่ำเด็ดครับผม
คือลืมไม่ใช่
ไม่หมูทะเด็ดนะครับ
ข้าวผัด
เขาเรียกอะไร
กูยังไม่กินเลย
ชื่อร้านอะไรคะแนะนำร้านนะคะ
เจ๊ไม่ใช่
ขายไปเลยค่ะ
เจ๊เลยพี่ร้านใบเฟิร์นหรือร้านพี่โจ้นะครับ ถ้ามาภูกระดึงก็แวะกันมาได้
อ๋อต้องเอาลง
เดี๋ยวขอตัวเติมพลังก่อนนะครับเอาไว้ไปเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าเราอาจจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นถ้า
ฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกแล้วฟ้าเปิดนะครับ ไปละ
นะคะเวลาประมาณ ตี 5 เห็น 15:14เรากำลังเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นตอนข้างหน้านะคะมีเจ้าหน้าที่กำลังพาเดินไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยขนาดไหน
กบเลย
ไปดูกัน
ครับแล้วก็อะไรนะไปที่ผานกแอ่นฮะระยะทางจากที่พักถึงประมาณ2 โลครับเดินเปล่าเดินมากับเจ้าหน้าที่ตอนเวลา ตี 5รวมพลกันที่หน้าศูนย์แล้วก็เดินมาพร้อมกันเกาะกลุ่มกันมา รอชมครับ
ตอนนี้นะคะเราถึงที่ผานกแอ่นกันแล้วแต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:40นะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่จองไปดูกันนกแอ่นจ้า
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ผานกแอ่นแล้ว บรรยากาศก็วันนี้ดีมากครับ อากาศเปิดครับ เห็นพระอาทิตย์แน่นอน
อยากให้กล้องเห็น
ลองไปชมดูครับ หล่อมากเลยจริง
หลังจาก
ตอนนี้เราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ ดู ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 แล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะเดินกลับที่พักแล้วก็จะ ไปกินข้าวแล้วก็เดินลงข้างล่าง พวกเรามาเที่ยวกันประมาณ3
ครับ
วัน 2 คืน
2 วัน 2 คืน
ออกตั้งแต่วันอาทิตย์
ออกวันอาทิตย์
กลางคืน
กลางคืนก็มาถึงเช้า
สี่ทุ่มครึ่ง ถึงเช้า
26
แล้วก็เริ่มเที่ยว เดินขึ้น
ใช่
แล้วก็เริ่มเที่ยว
เลยพูดอะไร
ต้องบอกว่าทีนี้ก็บอกว่า
ฟินมาก
ค่อนข้างประทับใจ
ฟินฟินครับประทับใจ
มากๆคุ้มค่าที่มา
ตอนแรกคิดว่า จะเจอนะพายุตลอดทั้งทริป
อืม
ก็มีแค่ช่วงวันแรกเท่านั้น คืนแรก
ตอนแรกเขาคุณอาเขาก็บอกว่าเมื่อคืนนี้จะมีมรสุมมีฝนมีพายุเข้า ไม่น่าจะได้มากันแต่สุดท้ายก็
อย่างที่เห็นครับ
สุดยอด
สุดยอดครับ very good ครับ ตูด very well ครับ
โอเค
เราลาไปก่อนแล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ ในทริปต่อไปถ้ามีโอกาส ไปก่อนแล้วครับ
บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับ
เออ
เจอกันทริปหน้าค่ะ